เข้าเบ็ดติงนึบๆอยู่นี่ คือมีจัดบ่นึงดึงเฮานี่มันไปแล้วบ่เนาะ นี่เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เดี๋ยวลงไปว่าแม่นๆอยู่แล้วครับนี่ ไข่แมงดาแล้วนี่ โอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ครับ ตัวแมงดา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิม กำลังว่าจะออกมายามเบ็ดครับโอ้สาย3 โมงกว่าเลยครับนี่ เมื่อเช้านี่เปิดข้าซอยเนื้อหมูแดดเดียวอยู่ครับ เพิ่งแล้วเสร็จก็เลยออกมายามเบ็ดกันนะแต่ว่าไม่ได้เสื้อหลายเลยครับพี่น้องเสื้อไว้10 กว่าหลังครับประมาณ11-12 หลังนี่แหละครับ เมื่อวานนี่เสื้อมีแล้วฝนตกอย่างแห้งครับค่ำมา ก็เลยย่าเสื้อครับยานฟ้ามันก็เสื้อไปได้จัก11-12 หลังนี่แหละครับประมาณนี้แหละ อยู่หนองกุดกวางมองเก่านี่แหละครับ เนี่ยหวก เนี่ยลูกกบคือเก่าแหละครับพี่น้อง เริ่มจากมุมนี้แล้วก็ไปฮอด ท่อหั่นแหละครับ ประมาณ11-12 หลังนี่แหละคิดว่า ลงไปรุ่นนำกันเด้อครับ เลยเนาะหลังแรก มีถือหรือมาพี่น้องมีสมอยอยู่นี่ มีถือครับพี่น้อง ร้อนอยู่หรอคือมีได้เนี่ยถือ เบิ่งหลังที่สองครับขั้นกล้องของน้องอยู่นี่ ยังบ่เนาะคันแม่นถือก็ยันตายเน่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็คันเบ็ดกัน ห้องง่าไม้ง่าโตะ ถืออยู่นะมาพี่น้องเลียวเห็นขาวๆอยู่ ตายแล้วพี่น้องขาวบเดินอยู่ป่าไปเลยเนาะคอปลาดุกเนาะ ห้องไม้ยังจะคือคักคน โอ้ปลาคอตัวงามอยู่ได้พี่น้องคนนะ โอ้ ถ้ามันมาแต่เช้ากว่านี้ก็ละใครอยู่ครับพี่น้องมาสายจังหน่อย เกี่ยวไม้อย่างจะคือคักเอาหุบพื้นหัวนี่แหละคนนะ หอยกัดขับเห็นปัด โอ้ พอน้อยก็ มีแต่เอาถุงผ้าแยงมาซะไหมอยู่หน้ารถก็มีแน่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ลืมสังเกตบางทีรถออกมาก็ได้เพราะว่าถุงเป้งทับอยู่ก็เลยไม่ได้โฮซา โอ้คันมันบีตายงามเติบเลยครับพี่น้อง คันตายแล้วปัดหอยแห้งครับ หอยเล่ขึ้นมัด เพิ่งยามไปสองหลังแล้วครับพี่น้อง ปุ่นนะนอนคุลุนอยู่ใครอยู่มีทันได้เนาตาแห้งได้อยู่แล้วครับ โอ้สะใครมายามตะมึก หัวแรงปัดข้าหัก ก้านปลาบืนครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ ไปลัดปลาบืนแน่ ได้ปลา4 5 6ตัวนี่แหละครับ เอาเดี๋ยว ปลด เอาไม้ห้อยเอาบ่วะ ถือข้าเบ็ดไปนำเลยล่ะพี่น้อง หลังนี้มันหวกตีงให้มันปลาตีงคือตีงแหงให้มันหวกตัวใหญ่ โอ้หวกมันตายแล้วล่ะปลาซิวไหมเซลล่ะ คือตีงอยู่ โอ้ไม่ได้ตายละตัวหวกแล้วนี่ คือดินแห้งแต่ว่ามัน ป่าถือ หลังนั้นเอาแล้วพี่น้องปุ่นนะ มืบละไปเอาหลังนั้นซะก่อนครับพี่น้อง แม่นแท้ละหลังนะ ทิมไม่นี่ซะก่อน หลังนี่มีตายแล้วนี่ เห็นเข้าเบ็ดติงนึบๆอยู่นี่ ห่วย คือมีจัดบ่นึงดึงเฮานี่มันไปแล้วบ่เนาะ เขือพักบุ้ง โอ้ยังอยู่ครับพี่น้องยังอยู่ อ้าว นี่เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว พองามๆนี่แหละครับ โอ้กันสดๆอย่างนี้ก็ไข่อยู่ครับพี่น้อง เอาเสียบไว้นี่ซะก่อน นะครับตัวปลางามดีเลยครับพี่น้อง ตัวนี้หาไม่ใหญ่ไปเลยครับตัวมันตายนะตัวใหญ่เติบอยู่ตัวใหญ่กว่านี้หลายเติบครับ ยามเบ็ดนี้แล้วก็ละเฮาไปอัน เบิ่งเบ็ดใหญ่อยู่ลำพะยัง4-5หลังนี่แหละครับ เบ็ดใหญ่เซอไว้ครับแต่หึงบัดนี้พอดีไปเซอ เหยื่อหวกเมื่อวานนี่ไปเลยเอาหวกเกาะเซอไว้มันมีร้อนครับ ก็เลยมีปลดออกปะไว้นี่มันก็น่าจะเนาะหาเด็ด ปลามา กินให้จักหลางสเนาะหาลูกฟุกครับพี่น้อง เพราะปลาพดบอนใหญ่ๆว่าละหาปลากระเดิดไปเสยอยู่เบิ่งคือปลาตองกายครับ ไว้นี่ซะก่อน มีมั่นใจว่าได้เอาถุงพะแยงมานำบ่ จอดรถแล้วพัดเลยมีที่ เบิ่งไปเลยครับ ลุ้นต่อเด้อครับยังมีหลายหลังดอก มัน5-6หลัง7หลังนี่ละ เบิ่งกันยาวๆจังหน่อยครับมื้อนี้เพราะว่าเสือน้อยหลางครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ว่ามันบาง12หลางนี่แหละครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีถือ ฝนตกแห้งน้ำกุดโกงก็ไหลขึ้นมาก็เก้าไหลเติบได้พี่น้อง โอ้พระอีโตกมันไหลมาพี่ตัวนี่ ลมพัดลอยคืนมาพี่ บรรยากาศตอนประมาณจะ4 โมงแล้วล่ะครับ มายามสายจักหน่อยครับ เมื่อวานเสือแล้วพัดลมมาลืดทืดเท้าฟ้ากับห้องมาลืมตึมตับห่วยพอน้อยก็มีอยู่และอาจลาน เมื่อดีกว่าแล้ววะ ก็เลยได้เสือหน่อยๆนึงครับ หลังนี้ก็มิดอิ่มซิม ปัดร้อนอยู่ หลังนี้ก็เยอะมีร้อนครับพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยวไปหลังที่3เห็นขันสีกองกองลงป่า พระอีโตกครับพี่น้องถ้าไปรุ่นเด้อครับ และยังให้ละลูดนอน เดี๋ยวเกาะเบ็ดก่อนครับ เงินก็มาเกาะเสือกระตองกล้องก็จะติงจังน้อยเด้อครับ หลังนี้ร้อน แต่ว่าหลังนี้คันเบ็ดกล่องของน้องครับ ยังบ่น้อ คือมีติงมีมืบไปเลย โอ้ผักบุ้งก็เริ่มป่งแล้วตัวนี้ คำเพิ่งก็ได้พี่น้อง โอ้ยังอยู่พี่น้องตายแล้วฮันดิ โอ้ เกี่ยวตายเสย บัดมื้อนั้นเสือตั้งหลายหลางผัดมีค่อยถือกระดอได้ครับพี่น้องมื้อนี้ผัดเสือ10 กว่าหลางนึงเห็น2-3ตัวนี้แล้วได้ครับ เริ่มกินแล้วบ่ปลาหนองกุดกวาง ทุดเครือผักบุ้งก่อนเกลียวครับ เอา ว่ามันทุดออกมดยังมีมดติด เด้ตัวปลาครับพี่น้อง3ตัวแล้วได้ครับ จำมาจากหลังละ ฮือแล้วก็ทิมย้ายมานำไปนั้นอย่างไรย่างเก็บกับคืนครับ ว่ามันมีได้ถือไปไกลครับมันนี่เจ้าจ้อนั่นก็เลย ฮือแล้วก็ ทิมย้ายไว้หนองนี่แหละครับแล้วอย่างไรค่อยเก็บกับคืน ว่ามันยังเหลืออยู่2หลังบ่ เอ๊ะตรงนี้ได้เสิร์ฟบ่เนาะ มีได้เสิร์ฟเอาไว้ตรงนี้ หลังนี้ก็หวกตายข้อล้อ มีถือ มองนี่ได้ลงไปบ่วะ ไม่ได้ลงไป ข้องเพิ่นมาแต่งเสื้อด่างเสานี่บ่เห็นตะลักสไลอยู่ครับพี่น้อง พอไม่ได้ออกมาแต่เช้าเมื่อวานนี่มีเห็นข้องอันนี้สนะเมื่อนี้เปิดเห็นข้องแล้วมันข้องเสื้อด่าง เพิ่นมาเสื้อลาดป่าแล้วขึ้นบ่หากฝนมาแห้งมันก็ละขึ้นไปทุ่งนานี่ครับ หลอดเตอ พุ่มเตอเฟยมองเก่านี่แหละครับพี่น้องเฟยไม่เบ็น ห่างมดส้มเพิ่นก็แย่หมดละ ห่างบักใหญ่นึงแต่ว่าเห็นหอยแย่ละเมื่อวานนี่เสือเบ็ดเหลียวเบิ่งเนี่ย โอ้ปลามันตีมองตัวนี่ พุ่นโอ้เติงเลิงอยู่ มองบักใหญ่นึงพี่น้อง ปลาตีเลิงตีมอง อยู่เตอเงาไม้เตอเฟย โอ้หอยเพิ่นเสือด่างอีดีครับเนี่ย เสือด่างลัดป่ามาละเฮินไปหน้าท้อนี่ ด่างนี้เสือไก่จักหน่อยว่ามันยังหลางเดียวก็เลย ย้อนไปเสือคือมองกัน เหลียวเห็นปลาสวบอยู่มองเป็นเปลี่ยนละครับ น้ำจะเลิกจักหน่อยประมาณเพียงหัวเข่านี่แหละครับแถวนี้ โอ้ปลาขาวน้อยอยู่ก้นท่อบอนดีอยู่ตัว มีได้เอาแหมาหวานนำไว้ เมื่อนั้นปลาขาวหน้าเสือบาทเดียวหอยว่ามันเป็นร้อยอยู่นะครับพี่น้องเมื่อนี้ก็เห็นบอนอยู่เด่นพอแบะพอแบะเหลียวไปตาไกลๆ โอ้ยหลังนี้ตายแล้วพี่น้องนี่เหลียวเห็นขาวๆอยู่นี่ สัมพ่อขั้นเบ็ดคือเป็นต่ำๆ โอ้ ปลาเป็นเพื่อคือตายไวคืออยู่เป็นเปลี่ยนเนี่ยตายเสย มัดขับสุดแค่หลังนี้ละ นี่แหละครับพาพี่น้องเบิ่งผลงาน ชมผลงานก่อนครับเบ็ด10กว่าหลังครับ14 15หลังอยู่ครับนับเบิ่งแล้ว นี่แหละครับผลงานที่ได้ก็ได้ โอ้ถือว่าได้การอยู่เลยครับ ปลา4ตัวครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ แต่ว่ามันหาตายครับ ตายสามย่างตัวหนึงครับมีตายนี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ แต่ยามเห็นได้แล้วเด้ยังเบ็ดคัน อันแหนงไม้ไผ่อยู่พุ่นละครับลำพะยังสี่ห้าหลังครับ เหยื่อลูกกบเกาะค้างไว้แต่คืนวานนี่ ไปยามเมื่อเช้าวานนี่มีได้ครับมีถือ แต่ว่าเมื่อนี้เราไปเบิ่งอีกก่อนครับ หามันลักตูมให้จักโตสันเนาะ มาเด้อครับพี่น้องมางมแมงดาครับบาดนี้ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วเลี้ยวลงมาห้อยไข่แมงดาตัวนี่ อยู่เฮือนาเอ้ยนี่แหละครับ อยู่เฮือนาพี่สาว มันแดดฮ้อนนะนี่มันละไปอยู่เนาะเลยเนาะนี่พี่น้อง น่าจะเฮาซนแถวเตอเฟืองดอกนี้บ่มันละเห็นบ่เนาะพี่น้อง นะครับไข่แมงดาครับ เดี๋ยวคือพ่อน้อยงมเบิ่งกันเด้อครับ น้ำใสๆอยู่เด้แต่คือเดียวมีเห็นตัวมันเป็นขี้เฟืองหกครับย่ามันมาหาลีอยู่ดอกนี้ครับ เอาได้แล้วได้ครับพี่น้องนี่เด้ ตัวแมงดาครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้เฝ้าไข่ ไม่ได้เอาขากล้องมาตั้งครับพี่น้องเบิ่งพื้นที่ก็มีค่อย อันนี้ปะเลิกก็เลยไม่ได้ตั้งขากล้องงมครับพี่น้องเบิ่ง ได้เท่าไข่เดียวนี่บ่มีได้อีบ่วะ แต่ว่าน้ำมันจะน้อยครับ เดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้องหาได้อีกจักไข่ ไข่แมงดาเห็นอีกแล้วได้ครับพี่น้อง อยู่ต้นนั้นหญ้าสร้างน้อยนะครับ อยู่กลางน้ำไปแล้วครับ กันนะพ่อน้อยต่อขากองตั้งไว้ขนามกันนะ คือสูงแต่เห็นบ่ล่ะ ปรับกล้องจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง คันมีท่านได้ผู้งมมาก่อนก็น่าจะอยู่นี่แหละครับ แต่ว่ามันละหาเห็นว่าน้ำจะเลิกจังหน่อยอยู่เด้อครับ โอ้ทันพอดีพี่น้อง ไปแล้วได้ครับตัวนึงแล้วนี่ สองตัวนี้แหละครับ แต่ว่าไข่นึ่งเดียวเห็นอยู่เลิกๆคนครับ เดี๋ยวเราไปงมมันไข่นั่นก่อนเด้อพี่น้อง ปิดเอาดีๆก่อนครับบางท่านโลวเอาเสื้อถงทรงเลยตอดขาเสยมีได้เอา อันนี้มันออกครับ เราได้จื้อไว้ต้นนี้มีทันใดครับ นี่ได้อีกแล้วเด้อพี่น้องนี่ ครับตัวแมงดา ตัวงามเด้ แมงดาตัวผู้อย่างดี เหลียวลงไปว่าแม่นๆอยู่แล้วครับนี่ ไข่แมงดาแล้วนี่ นี่ครับน้ำใสดีเด้ตัวนี้ คันมีท่านได้ผู้งมมาก่อนก็คงจะอยู่นี่แหละครับ เธอกับพี่น้องเพิ่นมาหาอยู่หากินคือเดียวแหละครับมาพบกับงมไปก่อนก็มีได้ครับก็มีได้ผู้มองก็ได้ เด้อหามองตังกองก่อนครับ ล้มเสือน้ำเสียละ โอ้ คือมีอยู่เนาะพี่น้องคือเป็นตะล้ม ล้มตามมุดน้ำไม่ไหวเด้ คำเบิ่งกันเด้อครับ โอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ นี่ครับ ตัวแมงดา โอ้ยเฮาท่าอยู่ตัวนี้ไหม น้ำกระตื้นๆเนี่ยครับ เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อครับพี่น้อง ย่างรอบเบิ่งข้างนี้ก่อน ปิดตะเลาะหาอยู่ตัวแบบนี้ หลายปีแล้วได้ครับพี่น้องที่มีได้แมงดาแบบนี้ ปีกายนี่ก็พ่อน้อยหาเลาะงมมีได้ครับ แต่ว่าปีนี้ได้แมงดา โอ้รู้สึกว่า แมงดาอันละพอได้อยู่ได้กินครับปีนี้ เอาจังค่ารุ่นต่อเด้อครับ หาเบิ่งอีกแถวนี้ก่อน เจออีกแล้วได้ครับอยู่เฮือเก้านี่แหละครับนี่ ต้นหญ้าสร้างน้อยที่ล้มอยู่ได้น้ำนี่ ตั้งกล้องแน่นก่อนครับพี่น้อง โอ้ดินหลมแท้ๆได้บ่เนาะพี่น้อง เป็นตะกองล้ม งมมือกันเด้อครับพี่น้องได้บ่ มีเห็นตัวนี้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ติดอยู่พื้นพี่ นี่ได้แล้วได้อพี่น้อง ไข่นึงอยู่ทางนั้นครับพุ่นนะ ไข่นึงเดี๋ยวแย่งไข่ให้เบิ่งกันได้อพี่น้อง ครับอยู่ต้นยานั่นแหละครับ แล้วก็พุ่นครับไข่นึงครับ อยู่ก็คือเดียว ก็มีเห็นอีก โอ้ย มันลอยไตโอ้พี่ โอ้โตโตโต โอ้โหเร็วเถอะวะ จำพ่อมีเห็นไข่บางยา มันอ้อนอมองไปก่อนครับ เลี้ยวไปแต่หางสีเกเดอยู่ ตัวนี้จักเราไปปองเลยครับ ได้อีกแล้วได้ครับพี่น้อง จักตัวที่เถลอละ มันนั่นยังระนับเพื่อพี่น้องเบิ่ง เฮาท้าเฮาท้าวะมีเคยงมแมงดาได้หลายตัวครับพี่น้อง เก่ามาให้มาหน้าได้ตัวหนึ่งสองตัวโอ้ดีใจว่าได้แมงดาไปตำเสื้อเจียว แม่นมีได้กับข้าวอย่างอื่นก็ห่วยกับเจียวแมงดากันแล้วครับ ทางเลยอีน้อบาดนี่ ผักบุ้งมีท่านป่งเหงาครับลูกสาวว่าเก็บผักบุ้งมือเฮอนำนี่ได้พอ ลอยจากมือสองมือก่อนมีท่านไปตเอาไปเลย มีท่านได้เป็ดตะกินไปเลย คันซ้ำยอดนี่กับไข่อยู่นี่ เข้ามาจะกำน้อยนี่ได้พอบ่เนาะ เดี๋ยวเพื่อหาแมงดาก่อนเถาะตอนนี้ กำลังได้ฟิวหาแมงดา ทางนี้มีเห็นครับ ไข่ที่งมไม่ได้บางอย่างจักต้นเหลือลืมข่าวแล้ว หามางมลำเมื่อนาน <laughs> หมดละบ่บาดนี้พี่น้อง น้ำมีอ่างหลายเฮ้อครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งเฮ้อพุ่นจักหน่อยก่อนนะครับ เห็นอีกไข่นึงแล้วได้ครับพี่น้องนี่อยู่ต้นผักบุ้งบาดนี่ แต่ว่าน้ำใสใส เลยเห็นหอดโตครับ พี่น้องเห็นน้ำบ่นอน นี่ครับตัวแมงดา น้ำมันใสครับ แต่ว่าแล่นเร็วเถอะเด้อครับบ้านเฮาอย่าจับนะลิดๆหลด นั่นๆๆเริ่มติงตัวแล้ว นี่ ได้แล้วพี่น้อง ตัวงามตัวเดียวบ่เหรอนี่ น้ำมีขังหลายประเด้อครับ มีเวิงน้ำอยู่น้อยๆนี่เลยเงินมาเบิ่งกันนะมาประเทนเสียไข่นึง ถ้ารุ่นต่อเด้อครับ เฮือนั้นละได้บ่บุญเฮือทัดไปนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเฮือนั้นครับบ้านนี้ เหลียวเห็นไข่นึงแล้วได้ครับพี่น้องเฮือนี่ นั่นแหละครับอยู่ต้นหญ้าสร้างน้อยแหละครับ แต่ว่าน้ำปัจจคุณอย่าดำ ตัวเรื่องงมมีได้ก็คือมันมีได้อยู่เครือไข่ครับ เพราะว่าก็ คำนวณมีออกว่ามันละอยู่จุดเลือนนะครับ บางเทื่อมันก็ไปอยู่ห่างๆไข่มัน โอ้ขาตั้งกล้องกัดปิด อ่อนโลเละโลเละเป็นแต่ล้มครับพี่น้องเดี๋ยวตั้งให้มันอยู่ก่อน พี่น้องเบิ่งนำครับชมนำ มีเห็นแล้วพี่น้องตัวนี้ ไปแล้วละ มีทัน โอ้มีทันครับตัวนี้ ไว้มางมมือนะ อยู่ต้นเก่านี่นะไข่ยังอยู่ที่ครับพี่น้อง บางเทื่อมันก็มีที่อยู่ในจุดไข่มันครับมันอยู่ทางนอก ตัวนี้เกือบมีทัน <laughs> ได้อีกตัวนึงแล้วครับ นี่ได้อีกแล้วเด้อพี่น้อง ที่เฝ้าไข่มีแต่ตัวผู้เด้ ส่วนมากครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าดอกวะแต่ พอน้อยสังเกตว่าตัวเลอเป็นตัวผู้ตัวแม่ก็มีหัวจักดอกครับ เพิ่นว่าตัวผู้มันจะน้อยๆก็ ยามเวลางมได้ตามไข่มันตัวมีใหญ่เด้อครับพี่น้องประมาณนี้ครับ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน ต้นนี้มีทันใดครับเดี๋ยวจื้อไว้เมื่อหน้าเรามางมเอาต้นนี้ครับ มันหันไข่ตามต้นไม้ต้นหญ้า เมื่อละบ่เห็นสองไข่ มีเห็นพี่น้องแถวนี้ มาเบิ่งโซนนี้ก่อนครับ มาลุ้นมาหานำกันเด้อครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกมองทุกบอนละครับมื้อนี้หา งมแมงดาที่แรกก็มายามเบ็ดครับ ยามเบ็ดแล้วผัดห้วยเลี้ยวเห็นไข่แมงดา ที่แรกก็เห็นอยู่เฮือหน้าเอ้ยหั่นละก่อนไข่นึงไปงมผัดได้ให้เจ้าเจอครับ แต่ว่าตอนนั้นหามีท่านได้ตั้งกล้องให้เบิ่งครับ วันนี้ผัดค้นหาเศร้าหาขาตั้งกล้องน้อยๆผัดเด้อ มางมแมงดาพี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้ยเมดแล้วบ่ อู้นี่ไข่นึง โอ้ คืออยู่หกแท้พี่น้อง มันละเห็นบ่น้อนี่ ถ้ามีเห็นเมื่อหน้าละสลิงมาย่องละพี่น้อง ถ้ามันละอยู่จุดเลยครับ สังเกตเนี่ยครับพี่น้อง โอ้มีเห็นแล้วนี่ จากละไตดึบๆไปชิเลยละ คันคูบลงนัดแรกถือจังได้เด้ครับคันมีถือแล้วก็ฟาว โอ้มีเห็นพี่น้องเลย บนเขาขี้เฟืองไปสิเลยละ เฮ้เลยครับ โอ้มีเห็นครับไข่นี่ เอาไว้เมื่อนะ สองไข่ครับเอามีได้มองแรกกับมองนี้ แต่ได้จำมองไว้ น้ำบัดสีจะเลิกจังหน่อย เมดแล้วละมาบาด เลาะให้มันโทเฮอหน้าก่อนพี่น้องห้ามันได้อีก ครับวันนี้พ่อน้อยก็ละกลับห้องบ้านแล้วได้ครับแดดฮ้อนน้ำก็ไม่ได้เอามากินครับ นี่เป่งน้ำเฮอหน้าไว้เมื่อวานนี่กำลังจะแห้งแล้วครับนี่ กระสั้นมันละวานเข้ามีได้ครับ แต่ขั้นฝนเล็กใหม่ดีพ่อน้อยก็ว่าละวานหน้าตุ่มครับ ปกติสุปีก็มีแต่วานแห้งครับวานผงๆ ก็เลยเป่งน้ำมาเมื่อวาน น้ำเพลงหน้าแข้งหัวเข่าหมดแล้วครับ บกลงแน่แล้วล่ะ กลับมาบ้านเด้อครับบ้านนี้ โอ้ปลาป้อนมันเน่าหรือบ่ เก็ดแห้งแล้ว
ไปบ่ได้ก็ได้แต่ปลาตาย
เห็นเริ่ม ตัวนึงเป็นอยู่ได้หีเด้แต่ว่าพอไปหางมแมงดาหลุดแห้งเบิด ก็ยาดอกมีเน่าดอกเอ็ดกินได้อยู่ เดี๋ยวเราแมงดาให้พี่น้องเบิ่งกันได้บัด มันขี้เสินไฟกองเฮาเราบ่ลูก
มันเป็นยังไง
เสียดในเด้อครับ ก่อนแบตเราบัด
จ้ะ
เอาคนหาอยู่หากินกันแนวนี้นะ
โอ
คุณจ้ะ
อืม้
เป็นผลงานพี่น้อง
สี่ตัวหาตัวมันตัวนี้ครับ
โอ้ยมีแม่นแล้วลูก
หกเจ็ดตัว
นี่บ่นับ
แปดบ่แปดเก้าใส่
เก้า
โอ้โห
เก้าดี10 ดี
ถือว่าได้การมีเคยงมแมงดาได้หลายปานนี้ครับพี่น้อง ปีกายนี่มีได้จักโตผลละครับว่าคอมเมนต์ก็ได้ไปหางมมันมีได้แต่ว่าปีนี้ได้แมงดาเสย ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนได้ครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเอาเนี่ยปลาหัวล้อ
ได้อยู่บ่ผักบุ้งใส่
ฮะโอ้มันท่านไปแต่เอาลูกค่าซะนี่
อ๋อโอเค
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับมองไปยามเบ็ดได้4ตัวกับแมงดา8 9ตัวครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ถือว่าหมันพอได้อยู่ได้กินอยู่ กับลูกกับเต้ากับเมย์ละครับ